สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับ reaction ของเราอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้สองพี่น้อง AKMU เนาะจากตึกดำจาก YG เนี่ยได้ทำการ comeback เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราเชื่อว่ามีคนเนี่ยรอฟังเพลงของ AKMU อยู่เยอะมากเนาะหลายๆคนเนี่ยคือต้องมีเพลงของ AKMU เนาะเป็นเพลงในใจที่แบบชอบที่สุดของ AKMU อย่างแน่นอนอย่างเราเนาะอันนี้พูดก่อนเลยเราชอบไดโนเสาร์มากแบบรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ฟังทีไรก็แบบ happy อ่ะมัน เราฟังก็รู้สึกว่าเราได้ feeling ของความแบบความ freedom ความแบบ ความอิสระ ได้ feeling แบบว่าจินตนาการ imagine อะไรเงี้ย รู้สึกว่าเพลง AKMU เป็นเพลงที่แบบว่า ฟังแล้วไม่เคยเบื่อฟังแล้วแบบ เรารู้สึกฟังแล้วเรา happy อ่ะฟังแล้วรู้สึกว่ามีกำลังใจในการใช้ชีวิตเพิ่มไปปะคือไม่ว่าจะเป็นเพลงแบบเพลงแนวแฟนตาซีเพลงรัก เพลงรักแบบ กรุบกริบอะไรเงี้ย Give Love อะไรเงี้ยหรือเพลงแบบว่าเพลงเศร้าๆหน่อยเพลงติดๆหน่อยอะไรเงี้ยก็เพราะอ่ะคือแบบ AKMU ทำเพลงออกมาแนวไหนเราก็ชอบหมดเลยอะไรเงี้ย แบบ Dinosaur Happening อะไรเงี้ยGive Love อะไรเงี้ย 200%อะไรเงี้ยคือแบบฟังได้ตลอดจริงๆชอบมากๆโอเคAKMU เนาะ comeback รอบนี้เนาะชื่อเพลงว่า Hero แอบเห็นภาพ concept ก็ teaser มาคร่าวๆแล้วค่อนข้างไปทาง fairy นะรอบเนี้ย ก็มีความคาดหวังว่าเพลงจะได้ feel แบบว่า เพราะๆ fairy fairy เสริมสร้างจินตนาการของเรานิดนึงอะไรอย่างนี้ก็ลุ้นว่าเพลงนี้จะต่อยอดกระแสเพลงของ AKMU กระแสความ mass ได้ไหมจากเพลง comeback ครั้งที่แล้วเนาะ Love Love เนาะ เซเอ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 เนเน เอตือตืออันนั้นดังมาก mass มากเนาะแบบมี challenge ใน TikTok คนเล่นกันเยอะมากคนเอาแบบว่าไปใส่ประกอบคลิปวิดีโอต่างๆเยอะมากเนาะก็บอกแล้วเพลง AKMU คือที่สุดอ่ะแบบฟังได้ไม่เบื่อฟังแล้วเพราะฟังแล้วรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเพลงนี้น่ารักจังอะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราไป react เพลง Hero กันเนาะโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้ว3 2 1ไป้าย แล้วเปิดมาเป็นปราสาทเลยมี ความดิสนี
I don't wanna go.
ย์
I don't wanna go back to my home. 수 많 은 사람들 틈 혼자인 밤이 무 서워 요.
ไม่อยากกลับบ้าน เปิดมาคือเพราะมากแล้วอ่ะเนี่ยคือ AKMU มากที่แบบว่าเปิดมาตัวดนตรีเสียงร้องคือแบบ
말 을 할까 요? 무슨 말을 할까 요?
กินใจคนฟังตั้งแต่แบบวิแรก
사 랑할까 요? 입을 맞출까요? 우리 둘
เริ่มละความแบบ
에게 기 가 다를까 두려워요.
fairy
Oh.
เฮ้ย
Baby, I'm so lonely.
หมูน้อยหมวกแดงปะ
Baby, I'm so cold. 종이 비행기
น่าจะรวมแบบว่า
닿 지 않는 맘 빙 글뱅글 내 샘 을 Save my life.
รวมตัวละครในนิทานปะ เดานะเดา
Hero, Hero, you're my hero.
차디 찬밤
อันนี้ท่อนฮุกปะ
아주 lover.
Hero, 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 you're my
ถ้าไม่ใช่ท่อนฮุกจะบอกว่าท่อนนี้ติดหูมาก การร้องเสียงหลบอะไรเงี้ย
Love to you. Should be love to you. Should be
อุ้ยชอบอ่ะชูบีดูบี MV สวย อ่ะน่ารัก
I don't wanna go. I don't wanna go back anymore.
ชอบท่อนนี้จัง
이대로 지나가기엔 이 밤이 아쉬워요.
มันเศร้าอ่ะ
마주 볼까요? 마주 앉을까요? 다 말할까요? 조금 감출까요? 작은 새처럼 날아가 버릴까 두려워요. Oh.
Baby, you're so lovely. Baby, you're my soul. 바이올린처럼 위오위오위 연주하는 마음 두루루루 영원히 Stay in my life.
Hero, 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 you're my hero.
เพลงมีความเป็นโบซ่าโนวาอยู่นะ ฟังแบบ feel เอา summer ได้ ฟังเพราะๆตอนเช้านั่งกินกาแฟก็ได้ เออ
Love to you. Should be love to you. Should be love to you.
แล้วก็ที่จริงอ่ะเพลงมีไว้สำคัญเป็นแบบ
이름을
อันนี้อยู่นะละครเวทีอยู่นะ feel แบบ musical อยู่นะใช่ว่าไหมตัว MV ตัวเพลงคือส่งมาก
어지러운 세상 속 나는 네가
MV น่ารักอ่ะเปลี่ยนซีนไปเรื่อย
손을 잡을래.
Hero, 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 you're my hero.
ๆโจรสลัด
안아줘 lover.
Hero, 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 you're my hero.
사랑의 마법 Shooby love to you. Shooby love to you. Shooby love to you.
เจียน น่ารักอ่ะ MV ดูแล้วยิ้มตาม เป็น third mini album นะรอบนี้ ทุกคนมาพูดถึงเพลงก่อนเหมือนเดิมเลยเหมือนเช่นเคยเป็นอีกเพลงหนึ่งของ AKMU ที่ฟังแล้วเรารู้สึกว่าเรา happy มาก ฟังแล้วรู้สึกว่า fulfill พูดไม่ถูกกับแบบว่า อะไรอ่ะ จิตใจพองโตคือเพลงเขาเพราะอ่ะเออเรารู้สึกว่า เออฟังตอนไหนก็ได้ ฟังแบบสบายๆก็ได้อะไรเงี้ย เพลงนี้รู้สึกว่าค่อนข้างเป็นสำหรับเราเนาะจัดอยู่ใน category ของเพลง AKMU ที่ไปทางแบบว่า Fairy Tale เออมากๆแบบเพลงแนวแบบ Imagine จินตนาการอะไรเงี้ยเออจัดอยู่ในโซนเดียวกับ ไดโนเสาร์ละกัน ซึ่งไดโนเสาร์ก็เป็นเพลงที่ชอบที่สุดของเราเนาะของ AKMU Hero เนี่ยเรารู้สึกว่าตัวเพลงอ่ะ ตอนแรกก็คือฟังไปเรื่อยๆกับมันเพลิน ทีนี้พอเริ่มมาจับรายละเอียดอะเฮ้ยแบบเพลงมันมีความเป็นแบบบอสซาโนวาถือเป็นอีกแบบแนวดนตรีหนึ่งแนวเพลงหนึ่งที่เราชอบมากแบบลองมาจากพวก city pop retro พวกดิสโก้พวก synth pop เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวทะเลช่วงซัมเมอร์เราจะชอบฟังแบบแนวแบบเพลงสดใสสดใสหรือเป็นเพลงแนวแบบบอสซาโนวา สบายสบายอะไรเงี้ย แล้วก็ ฟังทั้งภาพรวมเพลงอ่ะเนาะคือแบบเพลงมันมีความแบบ เหมือนจะเล่านิทานแบบเล่าเรื่องอยู่อะไรเงี้ยเออแล้วก็ รู้สึกว่าพอแบบฟังไปเรื่อยๆอ่ะเฮ้ยเพลงเนี้ยถ้าไปฟังในแบบดู musical เนาะดูแบบละครเวทีอ่ะคือได้เลยอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าเออเพลงนี้คือแบบดีอ่ะแล้วก็แบบมีความเป็น AKMU สูงมากๆประทับใจชอบเนาะMV อ่ะถึงจะเป็นในกล่องอ่ะแต่เป็นในกล่องที่น่ารักก็ดูเพลินมากคือพอมันเป็นแบบว่าอะไรที่แนวแบบ fairy tale เนาะแนวนิทานแนวแบบน่ารักเออเลียนแบบตัวละครจากเรื่องต่างๆเออคือเราก็แบบพอจับได้บางเรื่องแต่บางเรื่องเราอาจจะไม่เคยดูก็เลยไม่แน่ใจอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าดูแล้วมันแบบ ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นดีดูเพลินว่าอยากดูว่าเออต่อไปจะเป็นแบบเรื่องอะไรนะอะไรเงี้ยเออก็คือน่ารักดีเป็น setting แบบต่างๆ feel แบบย่อยง่ายๆเออ MV แบบก็คือดูใช้พร็อพเยอะดีเนาะเพราะแต่ละเรื่องมันก็มีธีมต่างกันอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ก็เป็นกำลังใจให้ AKMU เนาะเดี๋ยวไปน่าจะขึ้นไลฟ์อะไรหรือเปล่าก็รอไปฟังกันเนาะก็คือ ดีใจมาก AKMU คือปีหนึ่งขอให้ได้ฟังเพลงใหม่เขาเออเป็นเพลงที่แบบฮิวจิตใจมากก็ประมาณนี้ทุกคนพูดคุยกันได้เนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะทุกคนเจอกันในคลิป reaction หน้านะบ๊ายบาย